สวัสดีครับพี่น้องผมเบาติงลีคุมวัดนะครับมื้อนี้ เฮาวันหยุดนะครับ วันหยุดเฮาสีมาเฮ็ดหนังนะครับ เฮาสีมะ งมป่านะครับพี่น้องตอนนี้จูบป่าแล้วทำไปไหมนะ โอ้น
ไผนั่น
พ่อ
โอ้
มาเฮา มา
บ่
ไอคลิปเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้เฮาอยู่หน้าครับ หน้านะครับผม ไม่ได้อยู่ในบ้านเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ป้าดหอยคือหลายแท้
หอยก็หลายแท้
งม
พี่น้องเอาทำกล้องอย่างนี้หน่อย เอาขึ้นอีกได้ไหม ขา เห็นยังวะเห็นยังวะ ซูมซูม ซูม ซูม <laughs> เซ็ตกูตัวนี้ เรียบร้อยว่าช่างมันตัวนี้
จับปลาจับปลา โอ้ยมาลงหลายคนเลย จับปลา
มา
จับปลาจับปลาอุ้ยลงกันไหนมันได้สุด โอ้ยคนเดียว
โอ้
ของแท้ของแท้
หลายคนแบบอย่าง
ของแท้
ไม่ลี ลงถูกกินแล้ว
โอ้ย
มันยาว
มากัดบ่ หมา
จับตั้งหัวมันต้องจับหัว เออมันจับ
อุ้ยพอไง
ยกขึ้น
โอ้ย โอ้ย น้อง
โอ้ยเงี้ยแท้
ขอบคุณนะครับ โอ้โห
ไปแม่ เร็วๆไปลงไป
คู่คู่คู่
ไปลงทุนน้ำกัน ลงไปไปทุกน้ำกัน ไป ไปกันหลายๆคนว่าไปแม่ว่า โอ้ย
โอ้
เขาไปยังเขาไปยังธรรมชาติธรรมชาติ
ทำหนักมาเอา
เอามาหาหอยเอาหอยเอามาใส่หอยนี่เก็บหอยต้องเก็บหอยเนี่ย
อลีใส่เสียแน่มันจะดำเป็นก้าน
ใส่เสียได้ไปให้งานใส่เสียไปใส่เอาเนี้ยมาใส่หอยเก็บหอยมาเก็บหอย
ปลาโคว่างันนี่
ใช่
เอาปลาคอปลาคอแม่นั่นน้ำคอยางได้น้ำเด้อ
งมพร้อมด้วย
หอยปากกว้าง
ก็เก็บเอาหอย
เออกระปู
เอา
กุ้งก็หลายแท้
กุ้ง นี่เด้ไอหลีว่าจะกินก้อยกุ้งนี่เด้
ไอ้คือบ่จับปูแล้วก็ยกขึ้นจังซี่
กุ้งหลายเนี่ยมันนะ
ป้านหอยปากกว้างพี่แต่เด้อนี่ ป้านหอยพี่พี่
ดึงขาส่งขึ้นแม่
ลองขาส่ง
โอ้ยหยอดมาใส่ฝ่ามันมาแต่ป่า
ไอ้กระปู หนีบเด้อ
อ่ะอีแม่
นั่นแล้ว
มันท่านได้แห้งอยู่ป่ามันอยู่ในหัน
เอามานี่ขึ้นมาตรงนี้นี่
ที่ต้มเต็มนาเลย
สามสี่ลงมาหอยนะหอยพี่พี่นี่ก็บ่เข้า
ปลาเขาปลาเขา
โอ้ยจับเอานี่ โอ้ยพอได้กินอาหารจริงนี่จับป่า พุ่นพุ่นพุ่นจริงนี่พุ่นพุ่น
พุ่นไอ้ตัวพุ่นไอ้ ข้างหน้า
อันนี้มันจับแม่ดีจริงนี่
เอ้ย
หอยหลายแท้
หอยพี่หอยพี่แต่ได้หอยปาก
แม่ง อันนี้คือเลข11งมปลาด้วยกันนะคะ เหมือนกันแท้
ปลาดุกไงพวกนี้บอก
ลุงไงมีตัวลุงยังไงนี่
จับป่าไม่จับ เอ๊ะเอาเงี้ยงปลาดุกแล้วเฮ็ดจังซั่น
อยู่ด้วยกัน3คนเป็นตองหนึ่งนะคะทุกคน
น่า
เหมือนกันหมดทุกคน
ป่าบ่มี
ไม่กิน
พี่
ปาด
ตัวนี้
ปาด พี่แม่มปลาดุก ยังใหญ่เลย
โอ้ยมาพี่เร็วพี่ มาไม่บ้าจังเลย ไปแล้วติ๊กยังพี่มาดูไงมาเฮ้ยพี่
อย่านะมันอันนั้นนะ เงียงมันเด้
พูด
ปาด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 ง่ายแท้ นี่เอาอันนี้ซอสมัน
เดี๋ยวให้เห็นผมกันหน่อยกัน
โอ้
นี่หมดละ หมดเลยนะ นี่ปลาขาวอ่ะ ปลาขาวพี่
<laughs>
เอ้ย แม่ดีเอ้ย
เอา
มาหาเก็บป่าเด้อนี่
แม่อุ้ยใหญ่ อุ้ยใหญ่
เนี่ย
ปาด
ปลาดุกไง
วะ
เว้ยผมต้องปลาดิ หัวเต้าเหลือปลาดุกไง
นวดนวดนวด นวดนวด เอาไปยังไงล่ะ เฮ้ย สองตัวตัวนี้
สามตัวคนนี้
เอารูดมันเลย
ที่เนี่ยขอหัก
เรียกปลาโคยังไง
ที่กุ้ง
DNA ป่ะ
กุ้งหลายแท้
กุ้งอยู่ค่ะ
นั่นล่ะ
มันเศร้าไหลแล้วเขาว่าขึ้นเลย เดี๋ยวมันจริงๆนะ
ไม่มีกำลังกุ้ง
เล่นตัว
ซิว
อุ๊ย
โอ้ปาก ปลาขาวก่อน
เอามาใส่ไหม
เนี่ยคู่น้ำมีผลเอ๊ะ
เดี๋ยวติดเดี๋ยวเหมาเลยพูดเอาปลาขาวก่อนปลาขาวปิ้งก่อน
นี่ไอลี
มา
เออได้แล้วนั่นเอา
พูดไปพูดแล้วบอกเดินมาเลย
อุ้ยยังนี่โอ้แมงเลย
นี่ยัง
ดู
เจ้าของ
เรียบร้อยเด้อหายงานเด้อ
ถึก ถึกเงี่ยงมันเด้อ
ปลาขาวบ่นตัวนี้ตัวนี้
ปวดเด้อ
มาลากไป
หนวดยังนี่
แล้วลากไปเอาให้เขากินแพ้นี่
อุ้ยยังไงเท่
ได้เด้อลงได้เด้อนั่งลงมานี่
เอานั่นออก
นั่งลงนั่งลงเบิ่งนั่งเบิ่งเลย นั่งข้างมือยอด
ปวดปะ
พุ่นไปพุ่นแล้ววิ่งออกแล้วพุ่น
ปวดปะ ปวดปะ
ไปอีกไปอีก
นี่นี่นี่มันต้องมีตัวหนึ่งสามตัว
นั่นดินั่นดิปลาดุกไงนั่นนี่เฮน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ไปใส่
ปลาซิว
ตัวใหญ่ตัว
ปลากระซิว
อุ้ยน้ำนี่ขาวๆนี่วะ
น้ำเสือมันเท่านั้น มันเสียมันเท่านั้น โอ้ กระดูกนานไหม
เอ๊ะเอ๊ะกับครับ
โอ้ยลมตัวผม
โอ้
โอ้ยพยายามจับเอาจับเอาบัดนี้
จับง่าย
มีไฟด้
จับง่ายเลยวะไม่เป็นไงวะ
กูถังนึงแล้วมีไฟเด้อ
ใคร
ไข่
ใครวะ
ใครรถมันมีดอกป่า
เนี่ยมันถึงแล้วใช่ไหมแต่มันอยู่แม่นเด้อ
ปลาดุกก็ได้นะ
จับปลาดุก
แต่ก็ปลาดุกน้านี่
หั
นี่แม่กุ้งอ่ะหลายแท้นั่นนั่น
วอย่าง เอ๊ะเอาพี่
มานี่มา
อีนี่
ก็เลยขอเอียงกระตกกันเอียงก็ ตกโศกไหมตอนนี้
มีสูบลง
มันอย่างนี้มันกดอยู่นี่นี่
โอ้เขาประจุขึ้นอีก ลายมันแห้งไหม
ผมว่าหล่นเนาะ
อ๋อจะเอาเบิดอีกแล้ว
ป่า
เอ๊ะอย่างนี้
โอ้ยกูเมาเอาเงี้ยใส่มันเอาเงี้ย
โอ้ของแท้ของแท้ของแท้
พี่
ของแท้
ตู้บ่เลยแหนั่น จับไปสิไหม
จับสิ่งได้เลย
ของโตของโต พี่
ไม่ได้กินปลาดุกนะ
<laughs> ลูก
โอ้ย
ก็จับมันจับ
ก็ไปหาเจ้าเหรอ
จับเองมาดู
ยากหรือป่าเนี่ย
ต้องห่วง
ไอ้
ขาข้าววะ โอ้ดิมันอย่างนี้
ปลาโคมันเอา
โมดูคอแล้วคุณ
มา
อย่าไปซ่าออกเพียงมันเด้อ
เออ
ปลาดุกเฮ็ดได้กินปลาดุกนะ
ปวดแท้เด้
ให้เลยเหรอ
ย่างบ่
ขันไม่เฮ็ดบ่เอาได้นี่
โอ้ยแซ่บเดี๋ยวเรามื่นปิ้ง อีเมียแล้วมักเลย เอาก็ได้นี่ เอาก็ได้
คนละตัว
ไงแท้
ติดด่างแล้วเออติดท่อเหรอ ติดท่อแล้วคุณ พูดไป
อย่าเด้ออ้วน
นี่บอกคอนี่ล่ะ
พ่อป่ะ ฮะ
ยังมุนครับคุณนี่
เนี่ย
พัฒนาพ่อ
มันยังปักอยู่เด้อ
เอ๊ะอย่างดับ
เอ๊ะงมอหย่างนั่นเอ้า
ปลาดุกไง
เมียมึง ไงเด็ก ย่านเฮ้ยมึงกล้าจับดอก
ตุ่มออกก็ ออกมาอยู่เด้อ
พวกกัน
ป้าดนั่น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  ดูอยู่ที่พ่อนี่ป๊าป๊าดู
ว้าสองตัว
ตัวใหญ่นึง
มา
กินลูกปลาเลย
เอ้ยแม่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 
มีพันเอาเองไปก็ มีพันเอาเองไปเอาตุ่มไป
แม่มันสิ
โอ้ย
แม่เอาสวิงตักมันโลดมันสิยาก
พี่ตัวนึง
โอ้ยอย่ามาไก่มาแล้วขอยาก
เดี๋ยวคุณเบิดปลาดุกปลาดุกคุณเบิด
พี่น้ำกดคอยพี่
โอ้โหนี่เดี๋ยวโอ้ย
คุณน่ะมักหลายโตคุณน่ะปลาดุกคุยไง
โอ้
ดู
อัน
ปากมือมัน ปากมือมันมา
ก็สิก่อขึ้นได้หั่น
เลี้ยวกะละมังนี่แม่มาเอากะละมังมาล้างแม่พุ่นมาตักน้ำ
ผู้ยังนี่
ไอ้
เอาคอ
ปลาข้อป่ะ
เออตัวนี้
พุดหนวด
โอ้ยมาดู
หางปลาข้อป่ะ
โอ้ไม่มีหนวด
ฮะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ดูเคยหลายเท่
ปลาข้อใหญ่ไหม
ไงเถอะ
ผู้ขึ้นสิง่ายขึ้นได้ปะ
ปลาเอาให้ไอ้อุ้ย
อีหยังป่าอีหยัง
ตัวถอยกระปุ่นนี่
ด้วยนะ
มันเต่าป่ะ
หวา ใส่
จะให้ปักลูกปักหลานด้วยแม่เฒ่า เว้ย เว้ย
ได้แล้ว
ลูกน้าตัวนี้
นั่น อะ
ลูกน้าตัวนี้ป่าตัวนี้
เดี๋ยวขึ้นหน่อยเท่
จับตัวใหญ่
ปลาเอาซ้อนเอาตัวหลังนั่น
เอาขึ้นย่างตัวนี้เอา
มาใส่แม่น้ำ
ขึ้นย่างก่อนนี่เลี้ยงเอาไป
เอ้ย
เอาคือประชิด
ลูกหน้าที่นี่ถึงหน่อยนี่
มาตรง
นี่ของเท่นี่
ลูกน้าตัวนี้
ส่วนเอาตัวหลังเนี่ยน่ะ
ม่วนดีเถอะวะ ปิ้งเจ้าปิ้ง
นั่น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 ข้างหลังติ้งลี่
กูคือขึ้นบ่ได้หันถูก เอาดากขึ้นก้อนก็บ่
ขึ้นไปเลยตัวนั้น
เตียง
ลาลาลาติ้ง
เอายาขึ้นก็ได้
มาเอามาเอา
ผู้เบารถ
พ่อ
โอ้
เว้ย เว้ยมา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 
ว้า
เว้ย เว้ยคุณพี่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  เอามามา
นี่ทางหลังนี่
มาน่ะแม่เรา อุ้ย
หลายเดือน
อุ้ยเหนื่อยเลย
เราก็เห็นปลาคอใหญ่
ไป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 สองตัวสองตัว
เอาอยู่ในหนองพอแห้งเลย
ไปไหน
นู่นโอ้
ขึ้นมา
อาจารย์
นู่นไปข้างหลังแล้วแม่ แม่อยู่ข้างหลังนั่นนั่นนั่น
ใช่แล้วใช่แล้ว
นั่น
มาแม่
ได้แล้วได้แล้ว
หัวก็ได้ขึ้นมา
อุ้ยออกแล้วมึง
ไว้ปากคอบ่
ใหญ่แท้
โมเมนต์ปลาคอพระท่านเห็นอยู่
มาดู
โอ้ย ย่านคือแบบ เข้าทวิงเข้าทวิง
เอออย่าปัก
มีกระดูกหน้าปักเด้ออย่างปัก
อย่าปักวะ ปวดโลดใช่
ป่าบ่
ป่าแล้ว
ไปใส่โลบะ
พี่
ปลาคอลายไปจังได๋เบิด
อยู่นี่ล่ะ
นี่ขี้ตุ่มนี่ห้อยตีน
มันกันมันอันนี้เนาะ
อีพ่อสูบน้
ใช่ไหมก่อนนี่
หอยบ่หอยขึ้นมาก่อน เหมา
ปักวันป่า
เดี๋ยวเหมา
ปุ่นเลย
เหมาที่ไง
ว่าเต่าตัวนั้นไปใส่
นี่ห้อยตีนว่ะ
มันลงห้อยตีนเหรอนั่น
นี่นี่ปลาขาวนั่น นี่ข้างข้างในนี่ จับเลยร้านน่ะ ปลาโอ้
โอ้
นี่ชื่อหนามึงนี่ ไม่เลยนั่นละกำเลย พี่มาล่างพี่นี้เฮ้ย
มาแม่มานี่
เฮ้ย
มาแม่แม่
ำนั่น
เอามาเอามาเอา
เหใส่ตุ่มบ่มันยังได้
มาเอา
นั่นตัวบักไงนึง
นี่ทั้งหลังนั่นตัวนึงนั่น
ใส่
มันอยู่ในขี้ตุ่มมันจะขึ้นมา
โอ้ยกูมาเก็บดิเนาะมัน
เกิดที่สองตัวเลย
มาเอาแม่กับป้านี่
ใต้แล้วใต้แล้ว
อ้วนแท้
เอาคือไป
ยากกิน
เอาแม่พี่ผมต้องส่งพี่ วิ่งไปยัง ไปยังแข็งเนี่ย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
ดุกนาเด้อบอกให้ปลุกนาตัวน้อยนี่ผมโกมมันเด้อ ไปยังไง
โอ้ยโอ้ยนอนแล้ว
มาแม่สิ
ยังนี่
มากัน
เอ้ยยังนี่โอ้ย
ปลาดุกเด้อเจ้าของ
นี่ปลาคอ
หากันหากันแล้วกดเอาเลย
โอ้ยมันจะแทง กอดเลยโอ้ยโอ้ยกอด กอดปลา
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนั่นไปแล้วจะบินขึ้นนั่นมาแต่
จับอะไรแล้ว
ไอ้ไงกอดเอาก็ได้
โอ้ไปแล้วพูด
ใส่ลูกสิ เย็นน่ะ สรุป
โอ้
นั่นทั้งหลังนั่นเป็นนี่จ้ะ
เอายามันเจ็บไปไหม
ไอ้แซ่บๆปวดๆเฮ้ย หลังไปอันขาวเฮ้ย อย่างนั้น เอ๊ะพี่
นี่ใส่
นี่ เอาไปแล้ว
นี่ใส่โอ้เห็น
ย่านกันละพุ่นย่านกันละพุ่น
สิวิ่งก็บ่มาหัน
บอกวิ่ง มีน้ำเจ้านั่น
ไปพูดข้างหลังจะพูด
ข้างไหน มันมึงมีป่าเด่น
ไป
นั่นมันขึ้นข้างหลังอุ้ยนั่น
ลูกบัวได้บาด
อยู่ขาเนาะที่ลูกได้
เดี๋ยวเสียกมันดึงเอาระบาด
ป้าสวิงให้อุ้ยก็นะ ปลาดุกอยู่ข้างหลังพ่อตัวยังใหญ่เลยนะพ่อ นั่นปลาดุก
ลุกไม่ได้ ไปอีกพ่อ เห็นแล้วพ่อน่ะ
นั่นมันจะเข้าแหพ่อแล้ว
หูป่าอย่างนั่น
โอ้โอ้
เอาจะดึงมาใส่จะดึงมาใส่
นั่นมันมานี่แล้ว นี่นี่ นี่
เอาตรงนี้เอานี่
เอาเนี่ย
ป้าหัวจำหัวเด็กหน่อยนี่ เอาจะดึงมาใส่
เอา
เอาเงียงลง หูแท้แล้วมาสิติง
นี่ป๊าป๊ามาเอานี่อีกตัวนึงนี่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 เห็นหลังไวๆอยู่นี่ นั่นพ่อ
เอาตีน
นั่นละนั่นละ นั่น ปลาดุกพร้อมนี่
เอาไปใส่เหรอแม่เหรอ ป่า
กูตังกูใส่
ขึ้นมาใส่แหหรือบาด
ใส่
อยู่นี่แหระบาด
อยู่ในแห ป้าระวังมันแทง
ยังจะมาข่งมาฆ่าผม
แม่
ก้อนหินคือหลายเลยนี่นี่ปะ
เฮ้ยป่าเนี่ย ป่ายังนี่
อยู่นี่ร้านนี่
ดื่มสิหันปลาเขาใหญ่เนอะ
ยืนสีอยู่หัน
ใหญ่ตัวปลาเขา อยู่ที่จัง ไม่ มึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เอาชีวิตมาใส่ไอ้
ปลาใหญ่ไปนี่นะ หมดแล้วปลาดุกปลาดุกนะ
มันลงที่ตุ่มเนาะ สุดหัน อุ้ยรอเป็ดอย่างปูนะ
กับหลานก็นั่งกันเถอะกับหลาน นั่งเลยนั่งเทเลยผ่าน ลองแล้วเงี้ย
ไป
เอาเอา เอา
ไป มันอันนี้เด้
นวลมันกินปลา
จะคว้าขึ้นมา
เอาขึ้นจังหลายสูงที่ปลา
หอนขึ้นมาโลด หอนแล้ว
อ๋อ พี่ ไปดุกพี่น้องไปดุก
แล้วเราก็จะไปย่าง
ย่างไป
ย่างดีย่างเลยปลาดุกย่างนี่ปลาโก้
ข้อย่างแล้วเหรอย่าง
หัวเลย ทุบหัวเลยทุบปะ คอเลย
ครับตอนนี้เราถึงว่าแล้วครับต่อไปเราทำการ ทำเมนูนะครับเราสีย่างครับย่างแบบพอไง
ไงซ้ำกันกับผมเลยครับตัวนี้
หวา
ป๋า
ต้องแข็ง
นี่คือปลาขาวผักปะ อะไรนะเขาคือย่างนะครับใส่เกียร์เอเบียบ
นี่เลยครับผู้ย่าง นี่ครับอีแม่ยังนี่
นี่แม่เกียง
อีแม่เกียงจ้า เออ
มาเอาทากินไปดิห้ามน้ำก่อน
นี่
ไปหาตากินเลย
ผู้เฮ็ด
อย่างนั้นตายอยู่ป่ะนี่
ฮะ
บาปเด้อ
คือประตูหัวก็ลูก
เห็นบ่
นี่นะครับนี่คือปลาข้อใน
นี่
แปลกที่ปลาข้อในก็ปลาข้อใน ปลาสร้างมันเอิ้นสร้างน้อย สร้างมันตัวใหญ่กว่าปลาข้อแหม่ แปลก
แปลกใช่ปะ
ปลาข้อเนี่ยปลาข้อเท่านี้